กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 846 353 3 ตัวบนออก 353 2 ตัวบนคือ 53 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 63 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 84 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 1 และรอง 4 นะคะ สำหรับ เลขเด่นงวดที่แล้วหลุดนะคะ ไม่เข้าค่ะ แต่เลขรองงวดที่แล้วก็เข้า 2 ตัวล่าง แต่เป็นของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ เพราะว่าผลหวยออก 84 นะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขรองงวดที่ผ่านมา เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วตัวเจาะที่แอดให้คือ 35 ผลหวยออก 2 ตัวบน 53 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ก็คือ 36 ก็ออก 2 ตัวล่างของกลุ่มเลข 4 ตัวนะคะ เพราะผลหวยออก 63 ค่ะ ตัวเจาะสรุปก็คือที่แอดให้งวดที่แล้วเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะ แต่ในส่วนของตัวล่างเนี่ยจะเข้าในส่วนของกลุ่มเลข 4 ตัวนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า หวยลาวมีให้เราลุ้นทุกวันจันทร์ วันพุธ และก็วันศุกร์นะคะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ และเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 0 รอง 4 ตัวเจาะ 0 0 3 4 3 5 4 4 4 5 5 5 5 7 6 5 7 3 และ 7 4 ชุด 3 ตัว 4 5 7 5 7 3 6 3 3 และ 6 5 3 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ